สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วย โลกสวยด้วยสีสันกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนั้น วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้รับชมกัน ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
จุดสีกระจัดกระจาย คุณยายแก้วใจดีนำจุดสีต่างๆมากมายออกมาจากตะกร้าเก่าๆ จุดสีเปื้อนฝุ่นไม่สดใส คุณยายแก้วจึงนำจุดสีไปซัก จุดสีจะได้สะอาดนะจ๊ะ คุณยายแก้วบอกกับจุดสี จ้ายายจ๋าจุดสีสบายจริง จุดสีตอบ คุณยายแก้วนำจุดสีไปตากที่กิ่งต้นไม้ กิ่งนั้น กิ่งนี้ จนจุดสีแขวนอยู่เต็มพุ่มไม้ใหญ่ ทันใดนั้น ลมพัดแรงมาก จนจุดสีปลิวกระจัดกระจายไปทั่ว คุณยายแก้วตกใจมาก วิ่งไล่ตะครุบจุดสี โอ้ จุดสี จุดสี ลมเอ๋ย อย่าพัดแรง ลมเอ๋ย อย่าพัดพาจุดสีไป คุณยายแก้วร้องขอลม แต่ลมก็พัดพาจุดสีหายไปหมด คุณยายแก้วจึงออกเดินทางตามหาจุดสี ส่งเสียงร้องเรียกหาจุดสีว่า จุดสี จุดสีอยู่ที่ไหน อยู่ใกล้ๆ หรืออยู่ไกลๆ อยู่ใต้ดิน หรือบนกิ่งไม้ ธารน้ำใส หรือยอดภูผา จุดสี จุดสี อยู่ที่ไหน ยายห่วงใย จึงเที่ยวตามหา หากจุดสีรู้ว่ายายมา ให้ร้องว่า จุดสีอยู่ที่นี่ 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 ยายแก้วจ๋า เสียงจุดสีมาจากทางนั้น มาจากทางนี้ ยายแก้วเดินตามเสียงจุดสีไปทางนั้น ไปทางนี้ นั่นไง จุดสีอยู่ที่นี่ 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 คุณยายแก้วใจดี จึงให้จุดสี อยู่ที่ตรงนั้นตลอดไป
สาระที่ควรเรียนรู้ หนึ่ง ประเภทของสี สอง แม่สีและการผสมสี สาม ความลับของสีดำ สี่ สีที่ได้จากพืชผักผลไม้ ห้า การทำวุ้นสีจากสีธรรมชาติ ประเภทของสี ประเภทของสี สีนะคะ เราสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง สีจากธรรมชาติ แล้วก็ สอง สีที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ สีที่เกิดจากธรรมชาติก็ได้แก่ ดอกไม้ ต้นไม้ และก็สายรุ้งค่ะ สีที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็ได้แก่ สีไม้ สีเทียน และก็สีโปสเตอร์ค่ะ
เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ แม่สีและการผสมสีกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักแม่สี แม่สีมีทั้งหมดสามสีด้วยกันค่ะ ได้แก่ สีที่หนึ่ง สีแดง สีที่สอง สีเหลือง และสีที่สาม สีน้ำเงินนั่นเองค่ะ และเมื่อเด็กๆรู้จักแม่สีทั้งสามสีแล้ว เรามาเรียนรู้การผสมสี การผสมสีมีทั้งหมดสองขั้น ก็คือขั้นที่สองและขั้นที่สาม การผสมสีขั้นที่สองคือการนำแม่สีแต่ละสีมาผสมกันให้เกิดสีใหม่ เช่นในตัวอย่างก็คือ ถ้าเราต้องการสีส้ม ให้นำสีแดงมาผสมกับสีเหลือง จะเกิดสีใหม่ก็คือสีส้มนั่นเองค่ะ การผสมสีขั้นที่สอง ถ้าเราต้องการสีม่วง ให้นำแม่สีสีแดงมาผสมกับสีน้ำเงิน จะเกิดสีใหม่คือสีม่วงนั่นเองค่ะ และการผสมสีขั้นที่สอง ถ้าหากเราต้องการสีเขียว ให้นำแม่สีสีเหลืองมาผสมกับสีน้ำเงิน จะเกิดสีใหม่สีเขียวนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการผสมสีขั้นที่สาม การผสมสีขั้นที่สามคือ เป็นการนำแม่สีมาผสมกับสีใหม่ที่เราผสม แล้วจะเกิดสีใหม่อีกสีหนึ่ง ในตัวอย่างจะเป็นการนำแม่สีสีแดงมาผสมกับสีม่วงที่เราผสมเอง จะเท่ากับสีม่วงอมแดงนั่นเองค่ะการผสมสีขั้นที่สาม โดยการนำแม่สีสีเหลืองมาผสมกับสีส้มที่เราผสมได้ จะเท่ากับสีส้มอมเหลืองนั่นเองค่ะ และอีกตัวอย่างคือ การผสมสีขั้นที่สาม โดยการนำแม่สีสีน้ำเงินมาผสมกับสีม่วงที่เราผสมขึ้นเอง จะได้สีน้ำเงินอมม่วงนั่นเองค่ะการผสมสีขั้นที่สาม โดยการนำแม่สีสีเหลืองมาผสมกับสีเขียวที่เราผสมใหม่ จะเท่ากับสีเขียวอมเหลืองนั่นเองค่ะการผสมสีขั้นที่สาม โดยการนำแม่สีสีแดงมาผสมกับสีส้มที่เราผสมขึ้นเอง จะเท่ากับสีแดงอมส้มนั่นเองค่ะ
ความลับของสีดำ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสีดำกันนะคะ ว่าในสีดำที่เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานั้น มีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้าง ความลับของสีดำ เมื่อเราระบายสี เด็กๆเคยสังเกตไหมคะ ว่าถ้าเราใช้สีต่างๆ เช่นสีเมจิก สีเทียน หรือสีน้ำก็ตาม เมื่อเราใช้สีหลายๆสี ระบายทับกันในบริเวณเดียวกัน สีต่างๆจะผสมกันและกลายเป็นสีดำ เด็กๆลองไปทดสอบดูนะคะ ว่าถ้าระบายแบบที่คุณครูบอก จะกลายเป็นสีดำหรือเปล่า ความลับของสีดำ สีดำของสีเมจิก เกิดจากการใช้สีหลายๆสีผสมกัน ในการทดลองครั้งนี้ ให้เด็กๆทำตัวเหมือนนักสืบ ค้นหาว่าปากกาเมจิกสีดำ และปากกาเมจิกสีอื่นๆ เกิดจากการผสมสีใดบ้าง เดี๋ยวเด็กๆลองไปดูกิจกรรมการทดลองกันนะคะ
กิจกรรมที่สี่ ความลับของสีดำ ให้เด็กๆใช้สีเมจิกหลายๆสีระบายทับไว้บริเวณเดียวกัน สีจะผสมกันเป็นสีดำ และลองใช้สีน้ำทุกสีที่มีอยู่มาผสมกันจะได้สีเข้มมาก เราสามารถแยกสีที่ผสมกันนี้ได้หรือไม่ ปากกาเมจิกสีดำนั้นมีแต่สีดำจริงหรือ ในการทดลองนี้เด็กจะต้องเตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะคะ ปากกาเมจิกสีดำไม่กันน้ำหลายๆยี่ห้อ กระดาษกรองรูปวงกลม ภาชนะใส่น้ำ กรรไกร เรามาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ ใช้ปากกาเมจิกสีดำวาดลวดลายต่างๆ รอบๆกระดาษกรอง จากนั้นเจาะรูตรงกลางเล็กๆ นำกระดาษกรองแผ่นที่สองม้วนเป็นแท่งคล้ายเทียน แล้วสอดไปตรงกลางรูกระดาษกรองแผ่นแรก หลังจากนั้นนำกระดาษกรองทั้งสองไปจุ่มลงในแก้วที่มีน้ำอยู่เต็ม ให้กระดาษที่วาดรูปอยู่บนขอบแก้ว ส่วนม้วนกระดาษจุ่มลงในน้ำ น้ำจะซึมผ่านม้วนกระดาษกรองขึ้นมา และแพร่ไปยังกระดาษกรองอีกแผ่นหนึ่งที่มีรูปภาพ และทำให้สีแพร่กระจายด้วย เมื่อทิ้งไว้สักครู่สีต่างๆจะแพร่ไปยังขอบกระดาษและรวมกันเกิดเป็นสีดำขึ้นอีกครั้ง จากการทดลองกิจกรรมความลับของสีดำ สามารถสรุปได้ว่า สีดำเกิดจากการรวมกันของสีมากกว่าสองสี และไม่จำเป็นต้องเป็นสีกลุ่มสีเดิมที่จะทำให้เกิดสีดำ
จากการทดลองเราจะพบว่า ในสีดำมีสีต่างๆซ่อนอยู่หลายๆสี คือการนำสีมาผสมกันนั่นเอง ใช้สีหลายๆสีผสมกัน ก็จะกลายเป็นสีดำ การทดลองนี้ใช้วิธีการทางเคมี ในการค้นหาสีที่ซ่อนอยู่ เรียกว่า โครมาโทกราฟีนั่นเองค่ะ
สีที่ได้จากพืชผักผลไม้ เด็กๆทราบไหมคะว่า พืชผักผลไม้ที่เด็กๆนำมารับประทาน สามารถทำให้เกิดสีสันสวยงามได้นะคะ เช่น ขมิ้น ให้สีเหลือง ดอกอัญชัน ให้สีน้ำเงิน ใบเตย ให้สีเขียว แครอทให้สีส้ม และดอกกระเจี๊ยบให้สีแดงเป็นต้นค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเรามาดูการทำวุ้นสีจากธรรมชาติกันบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้หน่วยโลกสวยด้วยสีสันเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำใบงานมาส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย